ท่านพี่น้องครับสิ่งใดก็ตามที่เราอุตริกรรมขึ้นมาใหม่ในศาสนาอย่างเช่นเขาบอกให้ละหมาดเอ่ออัสรีสี่รอกาตแต่เราไปละหมาดห้าอย่างเช่นเขาบอกให้เราล้างอวัยวะนะครับสามครั้งแต่เราไปล้างหกล้างเจ็ดอ่าอันนี้คือการอุตริกรรมที่เกิดขึ้นมาใหม่ในศาสนาซึ่งแน่นอนว่าโทษของมันเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าศาสนทูตมุฮัมมัดนั้น บอกกล่าวเอาไว้เรื่องนี้ว่าศาสนานั้น ห้ามที่จะกระทำโดยที่เราเหล่านั้นไม่มีบทบัญญัติหรือเราไม่ได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ ศาสนาได้สั่งไว้กระทำอย่างไรบ้างนะเขาบอกให้ละหมาดมักริบสามแต่เราไปละหมาดห้าอันนี้ไม่ได้นะครับเป็นการอุตริกรรมการกำหนดขึ้นมาใหม่ ในศาสนานะครับเพราะว่าโทษของมันก็คือการงานของเขานั้นจะไม่ถูกตอบรับท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินา ฮาดะมาไลซะมินุฟะฮุวะรัดดุนผู้ใดที่ได้กระทำ ขึ้นมาใหม่ในการงานของเราซึ่งไม่มีต้นแบบ สิ่งนั้นจะเป็นโมฆะนั่นหมายถึงว่าเรากระทำใดที่มันไม่ได้มีแบบอย่างมาจากท่านนบีสิ่งนั้นจะไม่ถูกตอบรับและทุกการกระทำที่เป็นอุตริกรรมนั้นจะทำให้คนคนนั้นหลงทางอย่างแน่นอนท่านพี่น้องครับนี่คือโทษอันรุนแรงนะครับเราอย่ากระทำสิ่งที่เป็นอิบาดะห์โดยที่ไม่มีหลักฐานไม่มีรูปแบบจากศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม